งามเด้อถึงนี่แหละงาม
จ้าทางขึ้นก็ให้งาม
ผู้ใดรังแกให้นั่งลง แนวแนวแนวที่ให้ให้ปกปิดไว้ ผู้ใดสวยให้ขายดี
หนาว่าเขาแป้งไห้งามคือเก่าว่าสั่น สาธุสาธุปาดผู้ใดขึ้นมางามเบิด
นี่สติปัญญาเป็นคนเก่งคนดีคน มีคุณภาพทุกผู้ทุกคนเด้อล่ะเด้อ
สาธุ สาธุ โอ้โห ไปแล้วสอบไหวเวทีแล้ว โอ้ยมีแต่ผู้สิรวยตัวนี้ อยู่เทิงเวทีใจเกินร้อยมีแต่ผู้สิรวย สาธุสาธุสาธุ
ต้องเป็นคนที่มีคุณภาพนะครับ ทำงานคุณภาพมีชีวิตที่มีคุณภาพ การงานมีเงินมีทองมีสิ่ง
อธิษฐานเอาเด้อลูกเต่าเอ้ย
สาธุอะไรมาไล่หลาย ๆ เด้อ
พยาพรมาไล่คือหลายแท้เนาะ ป้าดมีแต่ภูงามๆ เว้าเอาเด้อผู้ใดก็เลย